โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะ สายของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 เนาะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะโอ้ยเสียงรถ หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะแอด ตอนเช้าๆแอดจะยุ่งนะคะ แล้วก็ลูกค้าเข้าแต่เช้าด้วยแอดไม่มีเวลาทำให้เนาะน่าจะทันช่วงสายๆช่วงบ่ายนะคะ ทุกคน หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดให้ 867 902 วิ่งรูด 8 กับ 6 นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน 8 รอบเช้า แล้วก็ 6 รอบบ่ายนะคะ ส่วนจะบินในตารางก็จะมี 8998 8008 9009 6776 6996 6116 2332 แล้วก็ 1222 1212 1221 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 996677 นะ ส่วนตัวเจาะของแอดก็จะมี 8998 8008 9009 6776 แล้วก็ 6996 นะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปจับวินได้ 2 ตัว 3 ตัวนะคะทุกคน หรือที่เน้นๆก็คือเน้นวิ่งรูด 6 กับ 8 นะคะ ฟัน 8 รอบเช้า แล้วก็ 6 รอบบ่ายนะคะ หรือใครจะฟันทั้ง2รอบเลยก็ได้นะคะ ทั้ง 8 ทั้ง 6 เนาะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำๆรวยๆทุกคนจ้า